เส้นผมผมช่วยชีวิตคนได้
ท่านคะ ได้โปรดช่วยชีวิตลูกฉันด้วยนะคะ
ท่านคะ ช่วยให้สามีของฉันกลับมามีชีวิตด้วยเถอะนะคะ
ฉันสามารถช่วยชีวิตคนได้อีกแค่หนึ่งชีวิต ฉันต้องเลือกแล้วล่ะ ว่าจะช่วยเด็ก หรือว่าไอ้หนุ่มคนนี้ดี ใครที่เหมาะสมที่จะมีชีวิตต่อ ไหน ลองดูชาติก่อนของไอ้เด็กคนนี้สิ
โอ๊ย นี่อีแม่บ้าน นวดให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ขอโทษค่ะคุณหนู พอดีป้าไม่ค่อยสบาย
ใครถามแกไม่ทราบ ไม่สบายมันก็เรื่องของแก โอ๊ย ก็บอกว่าเจ็บไง จะไปไหนก็ไปไป
คุณท่านขอลูกดิฉันไปเลี้ยง เพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วตอนนี้คุณท่านจะมาทิ้งเขาไปเหรอคะ
ก็ไอเด็กเนี่ย ยิ่งโตขึ้นยิ่งหน้าไม่เหมือนฉัน ฉันกลัวคนอื่นจับได้
ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณท่าน
ทำกรรมมาหนักมาก
จริงเหรอคะท่าน
ถึงว่าเขามาเอาไปอยู่ด้วยไว ไหนดูสามีของเธอสิ
อีนิว มึงอยู่ไหน มึงออกมาเลยนะ
คุณเมาอีกแล้วเหรอ
มึงมีชู้ใช่ไหม มึงสารภาพมาเลยนะ
คุณเมาทีไรคุณก็หาว่าฉันมีชู้ตลอดอ่ะ
เถียงกูเหรอฮะ นายชู้มึงอ่ะ มึงเอาชู้มึงออกมาเลยนะ
นี่คุณเลิกบ้าสักทีได้ไหม
มึงเถียงกูเหรอเถียงกูเหรอเถียงกูเหรอ อีก10 นาทีอ่ะเจอพี่หลังร้านนะน้อง น้องสาวมีแฟนหรือยังจ๊ะ
แฟนอะไม่มี มีแต่สามี พี่สนใจจะเป็นแฟนหนูไหมล่ะคะ
ได้สิจ๊ะ
เฮ้ย มึงกล้ายุ่งกับเมียกูเหรอวะ
สามีเธอนี่ครบจบในคนเดียวเลยนะ
แต่หนูรักเขานะคะ ท่านช่วยสามีของฉันด้วยเถอะค่ะ
ใครที่ทำบาปน้อยที่สุดนะ ฉันตัดสินใจได้แล้ว ว่าควรจะช่วยใคร ฉันว่าทุกคนควรได้รับการแก้ตัว แล้วอีกชีวิต ฉันแลกกับชีวิตของฉัน ได้โปรดใช้มันแทนฉันด้วย